วเตรียมประชุมนัดแรก 26 พฤศจิกายนนี้ ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยัน รัฐบาลดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมาย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี ยืนยันว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐบาลดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมาย ซึ่งมีรัฐธรรมนูญรองรับ ส่วนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถือเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ซึ่งขณะนี้กำลังให้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ในฐานะฝ่ายกฎหมายได้ศึกษา ส่วนการประกาศไม่รับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทย เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ จึงควรให้เวลาในการศึกษาถึงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ยังเชื่อนะครับว่าปปช.จะให้ความเป็นธรรมในการพิจารณายื่นถอดถอน 312 สส และสว
ขั้นตอนต่างๆในฐานะนายกรัฐมนตรีนั้นเราก็ทำตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญค่ะมีข้อกฎหมายอยู่นะคะก็ทุกอย่างทำตามขั้นตอนค่ะแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็คงต้องให้ทางกฤษฎีกาฝ่ายกฎหมายได้ศึกษาก่อนนะคะก็ยืนยันว่าเราก็พยายามที่จะทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องอยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกกังวลกับเรื่องนี้ไหมคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้
นะคะ ค่ะเราก็จริงๆก็เรียกว่าเป็นความกังวล มาตลอดอยู่แล้วนะคะเราก็ไม่อยากเห็น การที่เราจะเกิดความขัดแย้งหรือความเห็นที่ไม่เหมือนกันนะคะเราก็หวังว่า ในเรื่องของการศึกษาข้อกฎหมายต่างๆนั้นจะมีทางออกนะคะเพราะว่าเราก็ เชื่อว่า บรรยากาศต่างๆเราก็อยากให้บรรยากาศ ที่ดีเพราะวันนี้ก็จะใกล้ เดือนมหามงคลแล้วนะคะแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกอย่างไปมีทางออกค่ะ
ท่านนายกคะสถานการณ์มันจะวุ่นวายเพิ่มมากขึ้นไหมคะในเมื่อพรรคเพื่อไทยเองก็มีธงที่จะมีการถอดถอนศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้ด้วยค่ะ
กับการที่ปปช.
ก็ตรงนี้คงตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าจริงๆเราก็เรียกว่าทุกคนก็ต้องแสดงออก ในจุดยืนหรือความคิดเห็นของแต่ละท่านแต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อว่าทางฝ่ายกฎหมายฝ่ายที่เรียกว่านักวิชาการต่างๆก็คงน่าจะได้มาให้ความเห็นค่ะเพราะว่าเรียนว่ามันก็เป็นเรื่องใหม่จริงๆนะคะเพราะว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนฉะนั้นแนวทางต่างๆก็คงต้องให้เวลาศึกษาก่อนนะคะอาจจะอยากให้ทุกคนก็รับฟังความคิดเห็นแต่ว่าศึกษาแนวทางต่างๆให้ดีอย่างรอบคอบค่ะ
ขณะที่นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวย้ำว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจวินิจฉัยตั้งแต่ต้น เพราะไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราใดให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญขัดกฎหมายหรือไม่ และศาลยังไม่มีอำนาจตรวจสอบกระบวนการแก้ไขและวินิจฉัยข้อบังคับของรัฐสภา ซึ่งคำวินิจฉัยที่เกิดขึ้นเท่ากับเป็นการยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สามารถทำได้ และยังทำความเสียหายต่อประเทศชาติและระบอบประชาธิปไตย ด้านนายวิชามหาคุณโฆษกและกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยว่า 26 พฤศจิกายนนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนจะประชุมกันเป็นครั้งแรกเพื่อหาแนวทางในการพิจารณาคดีถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาและนายนิคมไวยรัชพานิชรองประธานรัฐสภาภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวไม่ถูกต้องเพื่อให้หารือร่วมกันว่าจะมีการวางแผนแนวทางการไต่สวนอย่างไรต่อไปจากนั้นจะรายงานให้คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ได้ทราบโดยละเอียดต่อไป